ที่นี่คือแหล่งแสวงหาโอกาสของเหล่านักศึกษา ผู้ที่จะก้าวไปสู่การสร้างอนาคตให้ท้องถิ่นและประเทศมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม กว่า สี่สิบห้า ปีที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เดินทางจากวันที่ก่อตั้งวิทยาลัยครูในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เดินหน้าสร้างบุคลากรที่เป็นฟันเฟืองสำคัญให้กับประเทศจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกงาม ขับเคลื่อนภูมิภาค สร้างท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ เมื่อนาฬิกาหมุนเร็วกว่าเดิม สเกลโลกถูกย่อให้เล็กลง ขีดความสามารถของมนุษย์ทะยานอย่างไร้ขีดจำกัด แต่บริบทบางอย่างในท้องถิ่นยังคงดำเนินตามในแบบฉบับที่ควรจะเป็น ทั้งด้านศาสตร์และงานศิลป์ คู่ขนานกับโลกยุคใหม่อย่างลงตัว นี่คือภารกิจของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ที่เรามุ่งมั่น ระดมสรรพกำลัง รังสรรค์ พัฒนาภูมิภาคแห่งนี้ด้วยความรู้ เทคโนโลยี จากการสร้างงานค้นคว้า วิจัย และพร้อมข้อมูลที่ทันสมัยให้แก่นักศึกษา พร้อมทันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันตลอดเวลา ด้วยความพิถีพิถัน ด้วยตำราที่มากกว่าในตำรา วิชาชีพที่ทรงประสิทธิภาพ ทักษะที่อัปเดตตลอดเวลา ระดับปริญญาตรี ยี่สิบ หลักสูตร ระดับปริญญาโท สาม หลักสูตร และระดับปริญญาเอก หนึ่ง หลักสูตร อาทิ ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส สอง นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ สาม พัฒนาสังคม สังคมศึกษา พุทธศาสนศึกษา สารสนเทศศาสตร์ และบรรณารักษศาสตร์ สี่ ดนตรี นาฏศิลป์ไทย ทัศนศิลป์ ออกแบบนิเทศศิลป์ ศิลปศึกษา ให้นักศึกษาที่ก้าวเข้ามาได้ค้นหาตัวตน มีหลักสูตรที่มากพอ พร้อมทำให้สังคมแห่งนี้เกิด Impact อย่างทรงพลัง ที่แห่งนี้มีลมหายใจและจิตวิญญาณของสังคมที่มีความหลากหลาย มีความคิดที่แตกต่างมาอยู่ร่วมกัน แต่มีสิ่งที่เหมือนกันคือ คุณธรรมและจริยธรรม ที่ทำให้สถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ ยังคงเป็นองค์กรแห่งการสร้างคน สร้างบัณฑิต ให้ก้าวออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง และพัฒนาท้องถิ่นให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ เราภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดกิจกรรมทำนุบำรุงวัฒนธรรมไทย ด้านการบริหารจัดการของคณะได้สนับสนุนบุคลากรให้พัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน การมอบทุนวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน อีกทั้งมีการจัดอบรม เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านภาษาต่างประเทศ ให้บุคลากรในองค์กรต่างๆ นักศึกษาจะต้องฝึกให้เป็นมืออาชีพ เพื่อสร้างอาชีพได้จริง พัฒนาทักษะเชิงวิชาการ และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข และสร้าง partner มี เอ็ม โอ ยู ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ เช่น ประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น ในการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและอาจารย์เป็นประจำทุกปี ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ผลิตบัณฑิตทั้งภาคปกติ และภาคการศึกษาเพื่อปวงชน เพื่อรับใช้สังคม ประกอบอาชีพทั้งรับราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประกอบอาชีพส่วนตัว ศิษย์เก่าของคณะที่รับราชการ ประสบผลสำเร็จในอาชีพ และรับใช้สังคม คณะผู้บริหารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามปรัชญาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่ว่า สร้างคุณค่าความเป็นมนุษย์ เพื่อความเจริญสูงสุดของสังคม